สวัสดีครับ พบกับช่อง KJ.Story นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดบ้านโดดนะครับพี่น้อง จะพามาเที่ยวชมนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา ประมาณบ่ายสามนะครับ ทางเขาประดับประดางามมาก อื้อฮือ แฮ่งย่างแฮ่งต่ำนะครับพี่น้อง แต่ว่าสวยนะครับ เบิ่งวิวทิวทัศน์ สวยมากนะครับ ไล่ลำดับสี อยากเล่นได้โดกนี้แบบโดนโดนเลยนะครับ สิมีโต๊ะให้นั่งถ่ายรูปนะครับทางหั้น ออกมาแล้ว เย้ นะครับ อันนี้สิเป็นพวงย้อยลงมานะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ <laughs> กำลังโด ถืก กำลังถูกหัวพอดีนะครับพี่น้อง อืม ค่ำแลงมาแดดเริ่มส่อง ข้างข้างก็ อื้อ ข้างข้างก็สิมีระฆังไว้สำหรับตีนะครับ โป่งเป่งโป่งเป่งอยู่เบิดมื้อ วัดนี้ประดับประดาสวยงามมากนะครับ แล้วผมสิลองออกไปข้างหน้าเบิ่ง คนก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ แต่ว่างานนี้ ยังบ่ทันแน่ใจครับว่างานอิหยังนะครับ มาเปิดผ้าม่านกั้งก่อนหมู่เลยพี่น้อง อ๋อ เนี่ยครับพี่น้องข้างหลังเขายังบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังนะครับ ก็มีขายเป็นบางร้าน งานหยังอะ เดี๋ยวนะ นี่นะครับพี่น้อง เหลียวมาเห็นพอดีนะครับ สิเป็น เขาเอิ้นอิหยัง สู่ขวัญข้าวบ่หรือจั่งใด ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับ อุ๊ย แต่ว่า อุ๊ย ข้างหลังมีบายศรีล้มพร้อมพี่น้อง แต่ว่าอันนี้สิเป็นทรงโบราณเลยนะครับ ทรงข้าวโบราณ เขาเอิ้นปราสาทข้าวบ่ ปราสาทรวงข้าวบ่ ผมบ่เคยเห็นเดะ เพราะว่า อ่า แถบบ้านผมบ่มีแนวนี้นะครับ ก็คือพูดอีสานเป็น พูดอีสานคล่อง แต่บ่แม่นคนอีสาน นะครับ แค่สำเนียงได้ โอเคครับ ไปกันต่อเลยพี่น้อง นะครับ ก็สิพาย่างทัวร์วัดไปเรื่อยเรื่อยนะครับ ช่องนี้เป็นช่องที่เรื่อยๆ ตามสไตล์ของเจ้าของนะครับพี่น้อง อ๋อ นี่ติดโรงเรียนเลยนะครับ เดี๋ยวข้ามไปฝั่งพู้นดีกว่า รถสิชนดากเอานะครับ อ๋อ ฝั่งนู้นจะเป็นโรงทานนะครับ พู้นพี่น้อง ฝั่งทางพู้นทางเต็นท์พู้นเห็นบ่บุนะครับ ฝั่งพู้นสิเป็นโรงทาน <coughs> แล้วก็สิเป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนติดกับวัดเลย เฮ้ย ตรงนี้ก็สวยนะ พี่น้องมีแต่มุมสวยๆเลย มุมถ่ายรูปถ้าว่าแสงดีนะครับ แสงดีคือเลิศนะครับ <chuckles> นี่สิมีหม้องถ่ายรูป เดี๋ยวเดินไปทางพู้นดีกว่า ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าผมบ่ได้ใช้ไมค์นะครับ นี่ เลิศ อันนี้สิเป็นแนวโคมไฟเสียมากกว่านะครับ หันออกไปนี่ก็สิย้อนแสง มุมถ่ายรูปหลายนะครับ วัดบ้านโดด อันนี้อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ของขายก็ยังบ่ทันมีปานใดนะครับพี่น้อง เพราะว่ามัน อ่า ยังบ่ทันได้ค่ำปานใดนะครับ อือ สิย่างไปใดล่ะ เราคือย่างเบิดแล้ว พอดีว่าผมย่างมาพ้อนะครับ ผลิตภัณฑ์ โอท็อป หรือเปล่านะครับ กลุ่มสตรีมีตะดอก มีตะดอ มีตะ อ๋อ มีตะดอกนะครับพี่น้อง อยู่นี่นะครับสิเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ มีหลากหลายเลยนะครับ เครื่องจักสานแล้วก็มีดนะครับ เดี๋ยวผมสิแพนกล้องหลังให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับสิเป็นผลิตภัณฑ์
มีด
อันนี้ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์มีดนะครับ อุ๊ย มีดดาบ
มีดจ้ะ
อันนี้เป็นมีดที่ว่ามันฟันเข้าบ่ครับ มีดดาบ
เขาจักหน่อยลูกพวกนี้ฟันเขา
อ๋อ
อันนี้เอาไว้เฉพาะสวยสวยงาม
อันนี้จะเป็น สวยงาม อันนี้เน้นสวยงาม
เอาไว้เอาไว้ขึ้นคู่
เป็นอ่า
เป็นขึ้นค่ายจังซี่
เหล็ก เหล็กแบบนี้บ่ครับแม่
เล็กแหนบจ้ะ
อันที่ว่าเขาใส่ไอ้ในพวกลำทรงนั่นบ่ครับแม่
เอออันนี้แหละตัวนี้
อ๋อ
ก็เอาไว้
เนี่ยครับพี่น้อง ลำ เอาไว้ในการแสดงก็ได้นะครับ
เอาไว้ เอาไว้แสดง แต่มันก็มันก็คมคือกันนะแต่ตอนนี้ตอนนี้เราไม่ได้เปิดคมตอนนี้เราเคลือบคมไว้
อ๋อ เรา เราเคลือบโฟมไว้ซื่อซื่อนะครับ อันนี้สิอยู่ที่จักบาทครับเล่มนี้
ตัวนี้บ่
แม่นครับ
อยู่ที่แปดร้อย
แปดร้อยบาทนะครับเล่มนี้
แปดร้อยตัวนี้ร้อยแปดสิบร้อยห้าสิบมันสิแพงกว่าตัวนี้
อ๋อ อ๋อ แพงเพราะปลอกมันแม่นบ่ครับ
อืมปอกงานฝีมือ
งานฝีมือนะครับพี่น้อง มีหลากหลายนะสำรวจ
นี่พวกมีดมีดเป็นหมู่บ้านตะดอบและเป็นหมู่บ้านทำมีดโดยตรง
บ้านตาดอบ หมู่บ้านทำมีดโดยตรง
เป็นที่เป็นหมู่บ้านทำมีดโดยตรง
อ่า งานนี้มีฮอดมื้อใดครับแม่
เมื่อนี่ค่ะ
ฮอดแค่มื้อนี้มื้อเดียวแม่นบ่ครับ
เมื่อเดียว
มื้อเดียวนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ
มาแสดงมาเบิงคอนเสิร์ตน้ำเขา
อ๋อ
เป็นงานโอท็อป
งาน โอท็อป ประเพณีกุ้มข้าวใหญ่เนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะประเพณีคุ้มเขาใหญ่
พอดีว่าผม หัวแต่เห็นป้าย <laughs> ตอนแรกยังงงนะครับว่า
เออประเพณีคุ้มเขาใหญ่
อ่า ประเพณีหยังนะครับ
ประเพณีคุ้มเขาใหญ่ลูก
อันนี้ก็สิเป็นตะกร้านะครับ เคลือบอย่างดี
ลงมาจากใส่
ใส่น้ำได้ อั่น ผมอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ครับแม่
จ้า
ก็พอดีมานั่งถ่ายคลิปครับ <chuckles>
ไม่ยังไทย กระเป๋าในจากสุพรรณ
อันนี้ก็สิเป็น
อำเภอสุพรรณ
นะครับ มัน ผมเคยเห็นในหนังนะครับพี่น้อง อันนี้คือเขาสิใส่น้ำได้พร้อม
เป็นงานฝีมือล้วนๆนะนะเป็นงานฝีมือล้วนๆ
นะครับ งานฝีมือนะครับ ของ อ่า แม่แม่นะครับ กลุ่มแม่บ้าน กลุ่มสตรีนะครับ อันนี้ก็สิเป็นต่างหู อุ๊ย อยากเอาไปเป็นของฝากจังเลย
จากกระตาใหญ่ๆแล้วก็มาเฮ็ดอันน้อยๆจากใหญ่ๆจังซี่แล้วก็มาทำเป็นตังหูนี่ฝีมือล้วนๆนั่นสานด้วยมือ
นะครับต่างหู โอ้โฮ มันมันน้อยคักเดะแม่ <chuckles>
สาน ค่ะแม่นค่ะเพราะว่าฝีมือเขาประสบการณ์ล้วนๆเลย
ป๊าด
สานแบบนี้แล้วก็มาสานหน่อย
พี่น้องเป็นตาสะออนแรงครับ เดี๋ยวผมก็สิเลือกต่างหูเอาไปไว้ใส่เล่นนะครับ <chuckles>
นี่ อันนี้อันน้อยนี่ห้าสิบอันใหญ่นี่ร้อยหนึ่ง
ครับ แล้วก็อาจจะ
อันนี้คืออืมสวย
ซื้อไปเป็นของฝากนะครับ ให้พี่ ๆ นะครับ ในวง พร้อม หน่วยตะกร้อนี่ก็ตารักนะครับ อืม นะครับ ยังมีอันน้อยน้อยอีกนะครับ อ๋อ อันนี้จะเป็นกระเป๋าตังค์แม่นบ่ครับแม่ อัน
แม่น
เป็นกระเป๋านะครับ
กระเป๋า
สวยเหมือนกันนะครับ ซื้อไปฝากไผดีน้อ <chuckles> นะครับ เดี๋ยวสิไล่ซื้อนะครับ หลังจากที่ปิดคลิปไปแล้ว เอ๊ะ
ซื้อฝากไปเนาะฝากโม่เนาะ
<chuckles>
มีโมไม่เพื่อน
นะครับ เล็ก ๆ มินิสวย ๆ นะครับ
อืมหนูจะเอาอันไหนเอากระเป๋าเอาตั้งหู
อืม ผมเล็งต่างหูไว้ มันมินิจิ๋ว ๆ มันน่ารักดี <chuckles> เอาเป็นตัวนี้นะครับ มันจั่งออกแบบแนว Vintage สักนิดนะครับ
กลับแล้วเหรอสลาก
มันจับฉลากแล้ววะ
บ่เห็นประกาศ
นี่ครับ อันนี้ที่ผมสิเอาไปใส่นะครับ
คือหมด
เดี๋ยวท่าเบิ่งเด้อพี่น้อง <chuckles> สิเป็นแบบใด อันนี้จักบาทครับแม่
ใส่ลูกเอาไว้ใส่หอยรถแต่มันเนี่ย
อันนั้น
ใส่ห้อยรถอ๋อ
มันบ่ครบชุด จุดไฟอ่ะแต่มันบ่ครบชุด
เล็ก ๆ หลายอันเลยนะครับ แนวแบบนี้ผมมักแรงนะครับพี่น้อง มัน
นี่เด้คะมี
ตะมุตะมิ
มี
อ้อ
คู่ละร้อยแบบนั้นจ้ะ
ไม่ค่อยจะเดิน
อันนี้ผมอยากได้เป็นแบบว่าเอาไปโชว์ไหมครับ
อ๋อ ไปโชว์ใส่ตู้
แม่นครับ แม่นครับมัน
ใส่ตู้โชว์
มันน้อยแล้วคิดว่ามันเฮ็ดยากพร้อมแหมครับ <chuckles>
จ้ะ อันละยี่สิบห้าบาท
อันละยี่สิบห้าบาทถูกนะครับพี่น้อง
จ้ะ
ถ้าเทียบกับฝีมือนะครับ
คุ้มค่าเลย
แม่นครับ คุ้มค่าแรงครับ
จ้ะ สี่อันเหรอคะ
แม่นครับ แล้วก็
เก้าอี้สีม่วงก็จะไปหรอก
ถ้ามีเป็นของสิดีแรงนะครับ <chuckles>
เออ มันมีแต่ของใหญ่เลย
ซื้ออะไรคุณพี่
อ๋อ ครับ ของใหญ่ ของแบบนี้นะครับเออ อันนี้ใส่
ซื้ออะไร
ฮะ
ซื้ออะไร
มาซื้อของ OTOP ซื้อของสินค้าแบบงานฝีมือ
จ้า
จั่งซี้ล่ะมัก มันแบบดูดีมีสไตล์ Vintage ดี
บ้านบ้าน
แม่นครับ นี่นะครับพี่น้อง ก็ได้มาแล้วนะครับ ทั้งหมดจักบาทครับแม่
ร้อยห้าสิบจ้า
หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
พี่ฟุก
หือ
กระตาด้วยนะกระตาลูก
สไตล์วินเทจ
Vintage
กระตาใส่ของ
เอาไปเฮ็ดอิหยังเกาะ
วินเทจ
สับหมูว่าติ
อืม
ครับ
เนี่ยเคยเคยฟ้อนดาบแล้วดีแบบ
นี่ได้มาแล้วเรียบร้อย ฟ้อนดาบว่าติ
เออ เรียนโขนไงโรงเรียน
อ๋อ
ซื้อกระตาไปใส่ผาแล้วไหมลูก
กะต่า
กระตาพลาสติก
โอ้ บ่มีบ่อนไว้ล่ะครับแม่
บ่มีหม้องไว้
เขาไม่บอกไว้
แม่นครับ ของเต็มรถอั่นตั่นเลย
ใช่รถมันเต็ม
จ้าขอบคุณจ้า
ครับ ครับ เนี่ยครับพี่น้องมีหลากหลายเลยนะครับ ถ้าสำหรับผมปล่อยคลิปนี้น่าสิบ่ทันนะครับ แต่ถ้าเกิดใครได้มาแถวนี้นะครับ ก็มาเบิ่งได้นะครับ กลุ่ม อ่า ตีมีดตะ อ่า ตะดอบนะครับ อันนี้ ไผสนใจนะครับ โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง หก หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ห้า นะครับพี่น้อง สวยงามทุกชิ้นนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็สิขอลงไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง KJ.Story ด้วยนะครับ สำหรับ เอ่อ คลิปวิดีโอหน้าสิพาไปเที่ยวไส หรือว่าสิพาไปทัวร์ไสนะครับ ก็ให้พี่น้องคอยติดตามนะครับ ก็ สิมี อ่า แนวลงให้เบิ่งเรื่อยเรื่อยนะครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ บ๊ายบาย